ปีแห่งการเลิกรา เปิด หก คู่รักคนบันเทิงสุดยื้อรักไปต่อไม่ได้ จากความรักที่ดูหวานฉ่ำโพสต์รูปคู่ให้ได้เห็นกันผ่าน ไอ จี รัวๆ แต่เมื่อระยะเวลาผ่านไปจากที่เคยหวานก็กลับกลายเป็นขม ทำให้รักจืดจางต้องเป็นอันเลิกลากันไป ด้วยเหตุผลของแต่ละคู่อาจจะทำให้ดราม่าบังเกิดขึ้นมา เปิดลิสต์คู่รักดาราให้ได้รู้กัน เริ่มต้นที่คู่ของต้นอาร์ตไหนสกุลกับนางเอกสาวมากความสามารถอย่างแต้ว ณฐพร เตมีรักษ์ที่ขอลดสถานะเหลือแค่เพียงเพื่อนที่ดีต่อกันเท่านั้น หลังจากคบหาดูใจกันมายาวนานถึง สิบสี่ ปี โดยทางสาวแต้ว ณฐพรก็ได้ออกมาเปิดใจให้สัมภาษณ์ว่าที่ผ่านมาแม้จะพยายามปรับทั้งการกระทำและความคิดมาสักพักแล้ว แต่ก็ไม่สามารถกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ ซึ่งตัดสินใจแบบนี้อาจเป็นทางออกที่ดีที่สุด และรู้สึกเสียดายอยู่ ถัดมาเป็นคู่ของกัน นภัทร อินใจเอื้อ กับมารี เบิร์นเนอร์ หลังจากคบหาดูใจกันมาเกือบปี แต่แล้วความรักก็ต้องเป็นอันต้องจบลง โดยทั้งคู่ได้ถูกโยงไปถึงประเด็นการเลิกลาของมือที่สามด้วย กระทั่งทางกัน นภัทรก็ได้ออกมาเปิดเผยว่า ขออนุญาตไม่พูดถึงสาเหตุ เป็นเรื่องที่เราแก้กันมา และทำเต็มที่ทั้งสองฝ่ายแล้ว ในเมื่อมันได้แค่นี้ ก็ได้แค่นี้ รู้สึกเสียใจและเจ็บกันทั้งคู่ ที่ผ่านมาก็ทำเต็มที่และได้กลับมาลองสู้ด้วยกันแล้ว และไร้โอกาสกลับมารีเทิร์นแน่นอน ด้านมารีก็ขอจบสถานะความสัมพันธ์ ขอให้สถานะเหลือแค่คนเคยรู้จักกันเท่านั้น หากเจอก็ได้แต่ไม่มีอะไรที่จะต้องคุยกันอีกแล้ว ต่อมาก็เป็นคู่ของอเล็กธีรเดชกับเต้ยจรินพร ได้ปิดฉากความรักมานาน สาม ปี โดยรักที่ผ่านมาได้มีการโพสต์รูปคู่ให้ได้เห็นผ่านทาง ไอ จี อยู่บ่อยครั้ง แต่มีใครหลายคนจับผิดไม่เห็นโพสต์เป็นระยะเวลาหลายเดือน จนทำให้ฝ่ายชายออกมายอมรับว่าห่างกันจริง และได้มีการโพสต์รูปคู่ควงกันไปดูหนังเป็นอันสยบข่าวรักร้าวกันไป แต่แล้วรักของทั้งคู่ก็เป็นอันต้องจบลงโดยทางอเล็กก็ได้ออกมายอมรับว่าลดสถานะความสัมพันธ์กับฝ่ายหญิงเหลือเพียงแค่เพื่อนที่ดีต่อกันเท่านั้น ด้านเต้ยก็รู้สึกเสียดายที่ต้องหยุดความสัมพันธ์แต่ไม่เสียดายที่ได้รักและรู้จักกัน ส่วนกระแสข่าวลือที่หันไปคบไฮโซนั้นก็ไม่ได้เป็นความจริงแต่อย่างใดด้วย อีกคู่เป็นทอยปฐมพงษ์เรือนใจดี กับมุกวรณิตถาวรวงศ์ที่คบหาดูใจกันเกือบสองปี แต่สุดท้ายความรักก็ไปไม่รอด ต้องเป็นอันจบเลิกลากันไป โดยทางทอยปฐมพงษ์ก็ยืนยันจบกันกับฝ่ายหญิงด้วยดี ไม่ได้มีการคบซ้อนอะไรหลังจากถูกจับผิดสนิทกับจีน่าเดอะเฟส บอกได้เพิ่งเริ่มคุยกันตอนโสดแล้ว ซึ่งต่อมาทางจีน่าเดอะเฟสก็ได้ออกมายอมรับคุยศึกษาดูใจกับฝ่ายชายจริง และพูดตรงกันไม่ได้คบซ้อนแน่นอน ส่วนมุกวรณิตก็ได้ให้สัมภาษณ์ผ่านสื่อด้วยน้ำตาที่คอสถานะเหลือแค่เพื่อน ซึ่งสาเหตุก็เป็นเพราะเรื่องเวลาที่ต่างไม่ค่อยมีเวลาให้กัน กับปัญหาเรื่องมือที่สามก็ไม่มี ถัดมาเป็นคู่ของหนุ่ม ศรราม เทพพิทักษ์กับติ๊กกนิษฐริน ภักดีโชติหรือติ๊ก บิ๊กบราเธอร์ที่ได้เลิกลากันไปโดยฝ่ายชายขอใช้ฉายาซามูไรพ่อลูกอ่อน ขอมีสิทธิ์ในการดูแลลูกสาวอย่างน้องวีจิแต่เพียงผู้เดียว ซึ่งปัญหาที่เกิดขึ้นเป็นเพราะหนี้สินของทางฝ่ายอดีตภรรยาไม่มีทางกลับไปใช้ชีวิตคู่กันอีกต่อไป และไม่ได้มีการกีดกันให้เจอลูก ด้านอดีตภรรยาถึงแม้ว่าจะใช้หนี้ก้อนแรก เป็นจำนวนเงินถึง หกแสน บาทหมดแล้ว แต่ยังเหลืออยู่อีก สองล้านบาท ก็ไม่เรียกร้องที่จะเจอลูกให้ทางหนุ่มศรราม เป็นคนพิจารณาเจอตามสมควร ปิดท้ายที่คู่ของอมิตา ทาทายังกับหมอฉัตรอดุล ที่หลังจากใช้ชีวิตคู่มานานถึง หก ปี ก็ต้องปิดฉากลงโดยทางอมิตา ทาทายังได้เผยว่าตนเองกับสามีได้เลิกลากันไปตั้งแต่ต้นปี สองพันยี่สิบ ซึ่งที่ผ่านมามีเรื่องราวมากมายที่เกิดขึ้น แต่จะให้มานั่งอธิบายก็ไม่ใช่เรื่อง และจบกันด้วยดี ตอนนี้ต่างคนต่างโฟกัสการเป็นคุณพ่อและคุณแม่ช่วยกันเลี้ยงลูกชายวัยสี่ขวบอย่างน้องเรเท่านั้น และใครมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับคลิปนี้ อย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะคะ